มีสองส่วนกรรมวาจาเอิ้นว่าหนึ่งอปโลกนกรรม สอง
ตั้งเวทีแล้วครับ
ญัตติกรรม ประกอบด้วยอปโลกนกรรมคือหยัง คือตอนที่หลังจากที่ พอท่ายกกล่าวชมโยมเทวดาแล้ว ก็พาเจ้าภาพถวายพระไอ้อิมังกฐินจีวรทุสังจบแล้วก็พระรูปหนึ่งมันสิว่าผ้ากฐินทานกับทั้งพระอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี่เป็นของเอ่อ ผู้นั้นผู้นี้ก็ว่าไปแล้วก็รูปที่สองก็ว่าสมมติว่าผ้ากฐินทานนี้เอ่อกับทั้ง อานิสงส์บริวารทั้งปวงนี่ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแด่พระภิกษุรูปนั้นรูปนี้ก็ว่าไปอันนี้ว่าอปโลกนกรรม อปโลกคันอปโลกคันแปลว่าภาษาบ้านเฮาว่าสมมุติสมมุติให้ที่จริงมันก็ตกลงกันก่อนแล้วล่ะ ตกลงกันก่อนแล้วก่อนเมื่อสิเฮาสิแห่ไปทอดมาสิผู้ใดสิรับ แต่ว่าจบเท่านั้น ก็ต้องเอาไปสวดอีกเทื่อที่สองไปสวดอยู่ในโบสถ์ ไปสวดโดยญัตติเป็นญัตติทุติยกรรมวาจา สองอย่าง เป็นญัตติทุติยกรรมวาจาญัตติเป็นหนึ่งอนุสาวนาสองเถื่อเอิ้นว่าญัตติทุติยกรรมวาจาภาษาวินัย อันที่ห้าคือต้องสวดญัตติกันอยู่ในสีมาฉะนั้นเป็นนี่คือเงื่อนไขจังได้อานิสงส์ใหญ่ของบุญกฐินผมจังว่าอานิสงส์ใหญ่ได้อานิสงส์เหตุบุญแนวอื่น เหตุบุญแนวอื่นเอาบุญวันเกิดก็ซามเอาบุญเฮือนก็ซามเอาบุญอันนั้นนี่ก็ซาม ไอ้เจ้าภาพหรือทักขิณาได้อานิสงส์ได้บุญกุศล แต่ผู้รับคือปฏิฆาหก คือพระก็ได้แต่อานิสงส์ผลบุญ นิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์เอาบุญเฮือน ไปฉันเศร้าอยู่เฮือนนั่นสิ โยมก็ได้บุญได้อานิสงส์ผลบุญได้ในฐานะที่ได้ถวายทานพระก็อานิสงส์ได้ก็คืออิ่มท้อง เท่านั้น แต่บุญกฐินนี่ได้เทิงสองฝ่าย ได้เทิงสองฝ่ายได้อานิสงส์ห้า อานิสงส์ห้าได้น้ำกันเทิงสอง ได้น้ำกันเทิงสองคือผู้ใดได้ พระก็ได้อานิสงส์ โยมเจ้าภาพก็ได้อานิสงส์ อานิสงส์ไม่หาอย่างอานิสงส์ของพระผู้รับกฐินเป็นว่า มิจะมีคำว่าอานิสงส์หา มาติกาแปด ของกฐินเป็นว่าอานิสงส์หามาติกาแปดอานิสงส์หาอานิสงส์หาหยัง
แดงขอจอบเบ้งเป้งนางออกนะ
อานิสงส์หานี่มีมีไอ้มีหาอย่างอานิสงส์หาก็คือไล่จากสี่ข้อที่สิทธิพิเศษที่พระพุทธเจ้าให้ไปนั่นแหละของพระแล้วก็ อีก สิทธิพิเศษนั่นยืดออกไปอีกจนฮอดเดือนสี่เพ่งเป็นว่าเป็นห้าข้อนี่คืออานิสงส์หาของพระ มาติกาแปด
ท่องท่อง
มาติกาแปดนี่คือไอ้เป็นว่า